สวัสดีครับ ผมก็แชร์ความคิดเห็นเกี่ยวกับตลาดยุคใหม่ หรือตลาดออนไลน์นะครับ อดีตผมเคยผ่านงานประจำเป็นพนักงานบริษัทเอกชน พนักงานธนาคาร แต่เมื่อเราเปลี่ยนจากงานประจำมาเป็นงานอิสระ เรามักจะมีความกังวล เรื่องรายได้ที่จะได้รับในแต่ละเดือน ผมก็คนหนึ่งแหละครับ คิดอยู่นาน แต่เป็นความโชคดีของผม ที่ได้รับการแนะนำจากเพื่อนให้มาทำธุรกิจตลาดออนไลน์ แต่เป็นธุรกิจใหม่นะครับ ที่ผมไม่คุ้นเลย แต่ผมก็โชคดีนั่นแหละครับ ที่ผมได้มาอยู่กับทีมงานที่เป็นมืออาชีพ มีความรู้ความสามารถในการสร้างสื่อ เข้าใจช่องทางการจำหน่าย เพียงเดือนแรกนะครับ ที่ผมมาอยู่ ผมก็สามารถมีรายได้จากการจำหน่ายสินค้าและการขยายสมาชิก ดังนั้นผมขอการันตีได้เลยว่า ถ้าเรามีความมุ่งมั่นทำอย่างจริงจัง ธุรกิจออนไลน์เป็นธุรกิจที่สดใสครับ และจะเป็นรายได้หลักของเราต่อไป หวังว่าเพื่อนๆคงคลายความกังวลไปได้บ้าง เราพร้อมให้คำปรึกษานะครับ โทรมาเบอร์ที่ปรากฏข้างล่างนี้นะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ